สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับก็ขอให้นะครับ ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องนี้แล้วก็คิด ดีนะครับกับช่องนี้นะครับ ก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็คำเตือนนะครับ ผมก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หรือนะครับบางคนก็อาจจะใช้ประกอบการพิจารณาของตัวเองนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันนะครับ และไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดทุกประเภทนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เลขทั้งหมดนะครับเกิดจากการคำนวณนะครับ โดยใช้สถิติย้อนหลังนะครับ และนำมาวิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับ จะมาหรือไม่มานะครับ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ผมไม่อาจทราบได้ ผมไม่สามารถฟันธงนะครับ ผมไม่สามารถยืนยันและไม่เคยยืนยัน ไม่เคยฟันธงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่องนี้นะครับจะไม่มีคำว่า 100% นะครับ มันจะมีแต่คำว่าคาดว่าหรือว่าน่าจะเท่านั้น นะครับ ผมไม่มีฟันไม่มีอัดนะครับ ผมมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการ วิเคราะห์ 3 สูตรนะครับ 3 สูตรหลัก10ล่าง นะครับ 3 สูตร หลัก10ล่างหรือที่เรียกว่าเลขท้าย2ตัว นะครับ จะเรียกว่า ระยะสั้นก็ไม่ใช่นะครับ ระยะยาวก็ไม่ใช่ นะครับ เพราะว่า 3 สูตรเนี่ยมันเดินมานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 งวดติด ยังไม่เคยหลุด แม้แต่งวดเดียวนะครับ ซึ่งมันน้อยตัวมากนะครับ สูงสุดมันชนกันที่ 3 ตัวเท่านั้นเองนะครับ 3 สูตรนี้คำนวณมาคนละแบบ นะครับ คนละแบบคนละสูตรกันโดยสิ้นเชิง นะครับ คนละแบบคนละสูตรกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งสูตรนี้ก็น่าจะรู้กันดี สูตรนี้งวดที่แล้วเข้าเลข9นะครับ อธิบายสูตรที่ 3 ก่อนนะครับ สูตรที่ 3 จะไม่ได้มาทำให้ดูเพราะทำไปแล้วนะครับ สูตรที่ 3 มาจากสูตรนี้ครับ เห็นไหมครับงวดที่แล้วชน1แต่ไม่มานะมา9อันนี้มันเป็นสูตรเลขเด่นไม่ใช่สูตรปักหลักนะครับฝั่งขวามือนะครับส่วนนี้คือสูตรปักหลักหลัก10ล่างนะครับผมเขียนว่าระยะสั้นเห็นไหมครับ ผมเขียนว่าระยะสั้น นะครับนี่สูตรนี้ ผมได้ทำให้แล้วงวดนี้มันได้357นะครับ นี่ ชัดเจนนะครับสำหรับสูตรที่3นะครับสูตรที่3จะมีความเสี่ยงเยอะกว่าสูตรที่1กับสูตรที่2เนื่องจากมีจำนวนตัวเลขที่น้อยกว่านะครับต้องฟังการวิเคราะห์นะครับไม่ใช่ว่ามาแล้วปุ๊บแล้วมาแคปเอาตัวเลขนะครับมันจะไม่เข้าใจนะครับ สูตรนี้ สูตร2สูตรนี้มีความเสี่ยงน้อยกว่าสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็เดินดีทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เดินมาพร้อมกันทุกสูตรเลยนะครับสถิติย้อนหลังเข้าดีทุกสูตรครับเข้า8งวด9งวดทุกสูตร นะครับไม่มีแหว่งเลยนะครับ ทีนี้นะครับมาดูการคำนวณนะครับสูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับ ผมจะคำนวณให้ดู <coughs> ใช้หลักหน่วยบนนะครับ คือเลข9สูตรที่1นะครับอันนี้คือสูตรที่1นะ9บวกหน่วยบนนะครับ บวก9 9บวกกัน2ครั้งนะครับบวก10ล่างครับ บวก9บวก10ล่างอีกครับบวก10ล่าง2ครั้งบวก9 8 8บวกกันเป็น16เอาเฉพาะเลข6มานะครับ เอาเฉพาะหลักหน่วยมานะครับเลข6 6บวกเลขคงที่นะครับ เลขคงที่ตัวแรกก็คือเลข5นะครับ6บวก5เป็น1นะครับ บวก1เป็น2บวก1เป็น3บวก2เป็น5บวก4เป็น9สูตรที่1ครับ1 2 3 5 9ในเลขคงที่ก็คือ5 1 1 2 4นะครับร้อยละ 80-90% ครับที่ติดตามรับชมรับฟังในช่องนี้นะครับไม่ต้องการสูตร นะครับแต่ผมก็จะทำให้ดูนะครับสำหรับครั้งแรกของงวดแรกนะครับที่นำมาประกบกันนะครับก็จะแบบนี้ครั้งต่อไปนะครับถ้าเข้าจะไม่ได้มาทำให้ดูอีกนะครับจะไม่ได้มาทำให้ดูส่วนใหญ่ก็จะดูปุ๊บก็จะดูว่าเอาที่ผลลัพธ์มัน นะครับ 1 2 3 5 9สูตรที่1นะ สูตรที่1 1 2 3 5 9นะครับนี่คือสูตรที่1งวดนี้งวดที่1กุมภานะครับ มาดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2นะครับสูตรที่2หลัก10บนนะครับหลัก10บน เลข5นะครับ5บวกหลักหน่วยล่างเลข2 5บวก2เท่ากับ7เอาเลข7มาครับ7บวกกับเลขคงที่นะครับ0 1 2 2 3 4 6นะครับ0 1 2 4 6เลขคงที่นะครับของสูตรที่2ก็คือ3 1 1 2 4นะครับ7บวก3ก็เป็น0นะครับ1 2 4ไม่ใช่6ดิ4บวก4เป็น8นะครับ8ผิดเนาะอ่ะนี่0 1 2 4 8นะครับสำหรับสูตรนี้0 1 2 4 8ใส่ลงไปเลยครับ สูตรที่2 0 1 2 4 8เอาแล้วใช่ไหมครับปัญหาเกิดคืออะไรนะครับ เข้าดีมา3สูตรนะครับ3สูตรเข้าดีมานะครับ9งวด9งวดติดๆไม่เคยหลุดไม่เคยพลาดเลยชนกันมาชนกันมาตลอดนะครับแต่มางวดนี้ ไม่ชนกันเสียแล้ว นะครับไม่ชนกันเสียแล้วมาเทียบ นะครับ ถ้าไม่ชนกันทำอย่างนี้เลยครับ นะครับจะได้เป็นตัวเด่นตัวรองเพราะถ้าไม่ชนกันปุ๊บแน่นอนครับมีโอกาสที่จะ สูตรไหนสูตรหนึ่งหลุดนะครับเทียบเลย1 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ไล่เลย3สูตรนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับเพราะว่าทั้ง3สูตรเนี่ย ย้อนหลังเนี่ย 100% นะครับ9งวดติดๆยังไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวงวดนี้ต้องมีตัวสูตรไหนสูตรหนึ่ง อวสานนะครับ เลข0มี1สูตรนะครับเลข1มี2สูตร เลข2ครับมี2สูตร เลข3 1สูตรนะครับเลข4 1สูตรเลข5 2สูตรปึ๊บปึ๊บเลข6ไม่มี เลข7ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมี1สูตรเลข8ปึ๊บปึ๊บ1สูตรนะครับ เลข9 1สูตร เนาะไม่น่าจะผิดนะ ไม่น่าผิดนะ 1มี2สูตร แล้วก็2ก็มี2สูตร3มี1สูตร นี่ เฮ้ย3มี2สูตรทุกคน นี่ปึ๊บปึ๊บ3มี2สูตร4มี1สูตรนะครับ5 1 2 6ไม่มี7 1สูตร8ปึ๊บปึ๊บ1สูตร9 1สูตรนะครับ ก็จะมีนี่1 2 3 5 1 2 3 5 4ตัว4ตัวครับเพราะไม่มีตัวชน3สูตร4ตัว1 2 3 5นะครับ ผมเขียนไว้เลยผมจะเอาแบบนี้นะครับงวดนี้ นะผมไม่อยากไปโชะว่าน่าจะ โชะตัวนี้ไม่เอาแบบนั้นดีกว่านะครับ1 2 3 5นะครับ ส่วนผมจะวิเคราะห์ไปแบบไหนดูแล้วกันนะครับ1กุมภานะครับ นี่1 2 3 5นะครับถ้า นะครับ ความเสี่ยงสูงสุดนะครับ3กับ5เพราะอะไร นี่ครับ น้อยตัวสุดและเดินดีสุดนี่คือความเสี่ยงสูงนะสูงมากคือ3กับ5ไม่3ก็5หลัก10ล่าง ใช่ไหมครับแล้วก็มาติดนี่1แล้วก็นี่1ถ้านะครับความเสี่ยงน้อยหน่อย1กับ2ครับ เสี่ยงสูงคือ3กับ5เสี่ยงน้อยคือ1กับ2เขียนก็จะเป็นแบบนี้เด่นกับรองนะครับ 3x 5x รอง 1x 2x นะครับ รองหลัก นี่ หลัก10เลขท้าย2ตัว หลักรอง น่าจะพอชัดเจนนะครับเพราะ2สูตรนี้เดินดีนะครับถ้าเอาแค่2สูตรนี้ชนกันมีตัวไหนบ้างนะดูให้ดูนะ1 2 3ไม่มี5ไม่มี9ไม่มีมีแค่1กับ2ครับ ถ้าเอาแค่2สูตรนี้ อยู่ในชุดนี้ ซึ่งความเสี่ยง น้อยนะครับแต่นะครับ ย่อมมีความเสี่ยงนะครับถ้าใครชอบว่าไหนๆก็เสี่ยงแล้วนะครับเสี่ยงจัดๆก็นี่แหละ3กับ5 <coughs> นี่ พอมันติดในนี้ด้วย3กับ5แต่สูตรนี้จะไปเลยนะจะบินเลย นะครับแต่สูตรนี้จะบินเลย เนี่ย แล้วมาดูตามตำแหน่งที่เขาเคยเข้านะครับ สูตรที่1นะงวดแรก9มาหน้า มาท้าย มาหน้า มาท้าย นะครับมาท้าย ไปหน้า ไปหน้านะครับ <coughs> มากลางตัวเดียวมากลางอีก จะมากลางอีกไหมเนี่ย สูตรนี้3 <coughs> เนี่ย3ตามสถิติ เสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่ามันอยู่เขาจะกระแยกกระยักกระแยกเนี่ยเห็นไหมครับ มาอันนี้บ้างมาหน้าครับ เนาะหน้าแล้วก็ไป กลาง นี่ นี่ มานี่ นี่ แล้วก็มานี่ มา3นี้มา9นี้ ช่วงท้ายๆนะครับสูตรนี้ จะมาช่วงนี้ตลอด นะครับจะมาช่วงนี้ตลอดท้ายๆนี้นะครับ ท้ายๆนี้ ถ้าสูตรนี้มา สูตรนี้ไม่เข้า เปอร์เซ็นต์เป็นเลข2ตัวเดียว เนี่ย เปอร์เซ็นต์เป็นเลข2ตัวเดียว นี่ ถ้ามาเทียบกับตัวนี้ก็จะเป็นมันจะอยู่โซนนี้โซนหน้าเห็นไหมครับ โซนหน้า นี่โซน3ตัวหน้านี่ เห็นไหมนะครับเพราะ ท้ายๆเนี่ยนะครับนับจากงวดนี้มาเนี่ยเขาจะมาในชุดของ3ตำแหน่งหน้าเลย ถ้า3ตำแหน่งหน้าก็มี1 2 3ก็จะติด2นี่ถ้าเทียบกับตัวนี้ นะครับมันจะอยู่ในโซนนี้ ท้ายเห็นไหม3ตำแหน่งท้ายกับ3ตำแหน่งหน้าเขาจะเดินคู่กันมาเลย ท้ายๆนี่คือแบบแคบสุดแล้วนะคือแคบสุดนะครับ ถ้ามานี่ก็ นี่3กับ5อยู่ในระหว่างนี้ เต็มเต็มคือตัวนี้นะครับแบบแคบลงมาก็จะเป็นตัวนี้3 5 2ตัวเดียว ถ้ากว้างสุดก็มีแค่4ตัวก็ไม่เยอะนะครับจาก10ตัวก็ตัดให้เหลือแค่นี้นะครับใครมีเลขแต้มก็ตัดกันเอานะครับโอเคนะครับสำหรับเลขหลัก10ล่างนะครับนำไปประกบก็จะมี นะ นี่ตัวนี้แหละที่มันน่าจะมา5ตอนนี้มันเด่น5อยู่นะครับเด่น5มากๆถ้าไม่มาผมต้องขอโทษด้วยนะครับมันเป็นสูตรนะครับ ก็เหลือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยไปเข้าของตัวรองหลักหน่วยผมใช้ชุดนี้แหละนะครับผมจะใช้ชุดนี้แหละ แล้วก็ เอาของวิ่งให้ดูนี่วิ่งล่างวิ่งล่างที่ทำไปแล้วเนาะที่ทำไปแล้ว ที่ชนกันงวดนี้ชนเลข3ตัวเดียว เนี่ยชนเลข3ตัวเดียว ทำให้ดูก่อนหน้านี้แหละนะครับชนเลข3ตัวเดียว สูตรนี้ก็เคยมาส่วนใหญ่ก็จะมาตัวหนึ่งเนาะมันน้อยมา2ตัวนี่2งวดนะครับงวด95ก็มา นี่95มานะครับ นี่3ถ้าสมมุติ3มันจะอยู่หลักไหน หลักหน่วยหรือหลักสิบนะครับ มันมาตรงกันอยู่ตรงนี้ตอนเนี้ย นะครับเพราะเมื่อกี้มันเป็นเลขเด่นเหลือหลักหน่วยแค่นั้นแหละนะครับส่วนถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ